ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับอันนี้ใช่คุณวชิราพรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับอันนี้ผมโทรมาจาก Flash.Express สาขาจันทบุรีนะครับ
เอารวมเอารวมอ่าค่ะ
ครับผมที่บอกว่าเปิด ticket มาตามหาของอะไรสติกเกอร์ห้าร้อยกว่าบาทอะพี่
ใช่ค่ะ
อ่าที่แบบเป็นซองสีน้ำตาล คือ
ใช่ค่ะ
วันนั้นนะวันที่สิบห้า ไม่พนักงานผมไม่ได้มีใครรับมานะพี่ตัวเนี้ย
อ้าว แล้วแล้วเช็คได้ไหมคะว่าเออเลข tag อันเนี้ยมันมาจากที่ร้านไหน มันไม่ได้มาจากที่ร้านตรงนั้นหรอ
มาผู้ส่งจะเป็นร้านอารมณ์อารมณ์ศิลป์นะครับ
อ่าใช่ค่ะนั่นแหละ
อ่าเนี่ยแหละครับ พระอ่าวันที่สิบห้า
เอาไม่เจอของแล้วหนูจ่ายตังค์ไปไงอะ
อะไรนะครับ
แต่หนูก็จ่ายตังค์ไปแล้วนะ
ใช่ครับแต่ว่าวันที่สิบห้า วันที่สิบห้าเลยอ่ะอ่า
อ่ะ
แฟลตโฮมรับเข้าแฟลตโฮม print label เสร็จแล้วแฟลตโฮมมารับเข้าคลังอีกทีหนึ่งแล้วก็ไม่มีพนักงานของผมไปรับเลย
ค่ะ อ้าวแล้วหนูถาม
status มาแบบนี้เลย
แล้วหนูถามที่แฟลตโฮมเขาบอกว่า เออก็คือเขาก็ไม่ได้บอกอะไรหนูเลยอะ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ต้องติดต่อที่ไหนอะคะ
อันนี้พี่ลองไปตามที่แฟลตโฮมเลยครับอันเนี้ยเพราะว่าพนักงานผมไม่ได้เข้า
เมื่อวานไปที่แฟลตโฮมแล้วเขาว่าไง เขาบอกเขาส่งของไปแล้วค่ะ
ไม่มีมาถึงผมนะต่อให้พนักงานขนส่งหลุดรับผมต้องเจอนะพี่ที่รับไม่ได้อะผมต้องยิงรับให้เข้าให้ได้อีกทีนะ แต่ว่าซองเนี่ยไม่เห็นมาอยู่ที่ผมเลย
แล้วพี่โทรคุยกับแฟลตโฮมสาขานั้นยังคะ
ยังเลยครับ
พี่ลองโทรคุยกับเขาก่อนไหมเพราะเขาอะยืนยันกับหนูว่าเขาอะส่งแล้ว
ส่งแล้ว
ใช่ค่ะเอ้ยมีคนไปรับแล้ว
มีคนไปรับแล้วด้วย คนที่ไปรับคนที่คนที่ไปรับของร้านนี้มายังไม่เจอชิ้นนี้เลยพี่
ใช่ อะไรนะคะ
คนที่ไปรับของร้านนี้มาเนี่ยที่แฟลตโฮมนี้มายังไม่เจอชิ้นนี้เลย แล้วตัวผมเองอ่ะ
อ๋อค่ะงั้น
อ่าตัวผมเองอ่ะที่ยิงยิงของลงจากรถน้องเขาอ่ะผมยังไม่เจอชิ้นนี้เลย
งั้น งั้นพี่ติดต่อเขาก่อนไหมคะ
ผมแฟลตโฮมอันนี้เบอร์อะไรเบอร์อะไรครับพี่
เออหนูก็ไม่มีเบอร์เขาอะดิพี่เพราะว่าหนูว่าไปที่แฟนหนูว่าไปที่หน้าร้านเขาเลย
นี่แหละ อืมผมเลยจะโทรมายืนยันก่อนว่าอันเนี้ยพัสดุชิ้นเนี้ยไม่มีตกหล่นที่ร้านผมเอ้ยไม่มีตกหล่นที่คลังผม
อืมถ้างั้นพี่คุยกับเขาไหมอะเพราะหนูอะก็คือคุยกับเขาแล้วเขาบอกว่าส่งให้พี่แล้วหนูก็เลยหาเบอร์สาขาไอ้ที่สาขาใหญ่ไปหนูก็เลยโทรหา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองโทรไปหาเขาดูเพราะว่าของมันไม่อยู่ที่ผมจริง
โอเคค่ะงั้นหนูฝากพี่แล้วแล้วยังไงพี่ก็โทรบอกหนูทีนะคะ
ๆครับแต่ไงพี่ก็ลองโทรไปหาเขาด้วยนะถ้าผมโทรเสร็จแล้วอ่ะ
ค่ะ อ๋อหนูไปหน้าร้านหนูไม่มีเบอร์เขาอะพี่
อืมเดี๋ยวผมลองหาเบอร์ก่อนแล้วกัน
อ่าค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ